เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่นักแสดงและทีมผู้ผลิตรายการกว่า สามสิบ ชีวิตในโปรเจกต์ ThaiPBS The Signature Subject นะคะ ได้มาเจอกันแบบนี้ โดยโปรเจกต์นี้เป็นการเปิดตัวละครน้ำดีและสารคดีคุณภาพค่ะ เพื่อ on air ทางช่องดิจิทัลหมายเลข สาม ก็คือ ThaiPBS เนี่ยแหละค่ะ ตลอดทั้งปีเลยเช่น คู่นักแสดงดาวรุ่งนะคะ น้องเบล เขมิสลา แล้วก็น้องตัวเศรษฐวุฒิสองคนนี้ โคจรมาเจอกันอีกครั้งในซีรีส์สะท้อนสังคมค่ะ ทั้งคู่บอกเลยว่าเป็นโจทย์ที่สนุกนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดปัญหาหนี้สิน และความเหลื่อมล้ำในรูปแบบ comedy เน้นให้แง่คิดผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ด้วย ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่นี้นะคะ โอ้โห สองหล่อสองรุ่นค่ะ อาหนิงนิรุตและคุณจีสุดที่รัก ต้องบอกว่าร่วมงานกันครั้งแรกจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าเคมีดูเข้ากันเข้ากันนะคะ แถมในเรื่องเนี่ยต้องมาเล่นเป็นคู่กัดต่างวัยด้วย ก็สะท้อนมุมมองของคนที่อยู่กันต่างยุคนะคะ ต้องปรับตัวกันยังไงเรียนรู้ยังไง ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไป แล้วก็ยังมีในส่วนของทีมสารคดีค่ะ ที่สร้างเรื่องที่เป็นประโยชน์อีกหลายรายการให้ได้ติดตามกันไปตลอดทั้งปีเลย เราไปฟังทีมนักแสดงกันดูค่ะ
จริงๆแล้วผมต้องเก็บจากเขาครับ เพราะว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเอ่อไม่ใช่ว่าคนรุ่นเก่าอย่างเราเขาเรียกว่าไดโนเสาร์และไดโนเสาร์ก็ก็ต้องติดตามเอ่อ อีกสปีชีส์หนึ่งของเรานะครับ เป็นตระกูลเดียวกับเรา เราก็ต้องรู้จักเขาด้วย ไม่ใช่เขารู้จักเราอย่างเดียว อย่ามาเก็บอย่างเดียวนะ
ไม่แต่ว่าเราแต่ว่าผม
อย่ามาเก็บอย่างเดียวนะเราแบ่งปันกันเขาให้ให้ให้ครับเขาให้ครับ
จะแบ่งปันกันครับ ในขณะเดียวกันที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เก็บประสบการณ์จาก รุ่นเก่า
เช่นเช่นว่าตีนกาบ้างอะไรอย่างเงี้ยหน้าผากย่นอะไรต่ออะไร
อย่างอาครับผม ใช่ครับผมการลบ ไม่ใช่ครับอาครับเป็นการเก็บประสบการณ์เรื่องของการแสดงครับแล้วก็เป็นเรื่องอันนี้เป็นเข้า
นะ
character นะครับผมใน character ของ อาครับผมซึ่งเราเราก็มีการเก็บประสบการณ์ทั้งเรื่องของชีวิตเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับอาก็ได้สอนแล้วก็ได้แนะนำแนะนำอะไรเยอะมากๆเลย
ตัวก็คือรู้รู้จักอยู่แล้ว ก็ค่อยมาจูนจูนกันกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็คือนอกจากนอกจากประสบการณ์เรื่องการเล่นตลกแล้วเนี่ย
ครับ
หมายถึงยังมีเรื่องของบทที่เกี่ยวกับอยู่อย่างพอเพียงด้วยอย่างบทตัวมันจะมีการสอนเรื่องว่าแบบว่าอยู่ยังไงให้มีหนี้อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ความรู้ไปด้วยกับบท
อือหือ อือหือ ใช่ แต่แต่ผมว่าบทอ่ะมันค่อนข้างพลิกแพลงนิดนึงคือเราไม่ได้แบบเฮ้ยเบลมีหนี้เท่าไหร่ต้องผ่อนจ่ายเท่านี้นะห้ามไปกู้เงินเพิ่มแล้วมันคือเหมือนกับเราทำเป็น
อืม
therapist มากกว่าครับ
ใช
เอาแบบกิจกรรมมาเอาเป็นรายการเข้ามาเป็นเกมเข้ามามาให้เล่นแต่ยังพูด
่ บำบัดมากกว่า
detail ไม่ได้ว่าเราทำยังไงแต่แค่จะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบเรามานั่งพูดเหมือนรายการหรือมันเป็นสารคดีจ๋าอย่างนั้นนะมันจะสนุกกว่านั้นครับ
อืม คนมันน่าจะเข้าใจเออง่ายขึ้น มันย่อยง่ายขึ้นมากกว่า
ใช่ ใช่
นอกจากนี้ยังมีละครและรายการสาระแล้วก็นักแสดงคุณภาพนะคะ อย่างรุ่น เก้าสิบ นี่โอ้โห ประทับใจเลย พอพี่เจมส์เรืองศักดิ์ค่ะ พี่เต๋าสมชาย แล้วก็ พี่โมดปราโมทมาด้วยนะคะ อันนี้มาจากซีรีส์อวสานมนุษย์เงินเดือนค่ะ แล้วก็มีคุณพลอยสอนนรีและคุณปอนณปรัชนะคะ จากเรื่องจอนนี่เดินเยี่ยงไก่ ทำไมต้องเดินเป็นไก่ อันนี้คุณผู้ชมต้องติดตามเอานะ หรือว่ารายการยุทธภูมิปลายจวักค่ะ ที่ต่อยอดจากละครยอดฮิตนะคะ โดย ThaiPBS เนี่ยเน้นนำเสนอรายการและละคร เพื่อสร้างเสริมพลเมืองที่ตื่นรู้ด้วยนะคะ แล้วก็กระตุ้นศักยภาพใหม่ๆ พร้อมปรับตัวว่าเราจะอยู่ในยุคสมัยเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ ปีหน้าจะอยู่กันยังไงค่ะ ต้องบอกว่า